หยุดนะไฮดี้ ทำไมไฮดี้ รีบหยุดเดี๋ยวนี้ ไฮดี้ไม่รู้ว่าเธอถูกคุณป้าขายมาที่นี่ แม่บ้านไม่สามารถให้เธอออกไปได้ เธอเล่าเรื่องที่ถูกขายมาที่นี่ให้ไฮดี้ฟัง ไฮดี้ไม่เชื่อคำพูดของแม่บ้าน ในระหว่างที่ผลักกัน กระเป๋าของไฮดี้ทำขนมปังหล่นออกมา นั่นคือขนมปังนุ่มที่เธอเตรียมให้คุณย่าของปีเตอร์ เพราะว่าขนมปังแบบนี้คุณย่าของปีเตอร์กัดได้เท่านั้น ไฮดี้ต้องการออกไปทำให้คลาร่ารู้สึกเศร้ามาก เธอร้องไห้กลับไปที่ห้องของเธอ คลาร่าคิดว่าเธอไม่ดีพอสำหรับไฮดี้ ดังนั้นไฮดี้จึงต้องการออกจากที่นี่ คือฉันไม่ดีต่อเธอใช่ไหม ดังนั้นเธอจึงต้องไป ไม่ใช่หรอก เธอดีกับฉันมาก คลาร่าจับมือไฮดี้ไว้ เธอขอให้ไฮดี้อย่าไป เพราะว่าไฮดี้คือเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอคนเดียว แต่ไฮดี้ไม่ได้ตอบกลับคลาร่าอย่างตรงไปตรงมา ไฮดี้เชื่อฟังและเรียนรู้การอ่านเขียนกับคลาร่า ผ่านไปสักพัก คุณพ่อและคุณย่าของคลาร่ากลับมาแล้ว คลาร่าวันนี้มีความสุขมาก คุณย่าเห็นไฮดี้ที่น่ารักก็ชอบมาก สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงที่เคารพ คุณผู้หญิงที่เคารพอาไม่มีความแตกต่างอะไรเลย เรียกฉันว่าคุณย่าก็พอแล้ว แม่บ้านบอกกับเจ้าของว่าฮาดี้เป็นเด็กป่า ไม่สมควรอยู่ใกล้คุณหนูเลย แต่คุณย่าได้ฟังแล้วก็ไม่ได้ตำหนิไฮดี้ เธอเรียกไฮดี้เข้ามาในห้องด้วยตัวเอง สอบถามเกี่ยวกับอดีตของไฮดี้ คุณย่ารู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับไฮดี้ เธอรู้สึกสงสารเด็กน่าสงสารคนนี้มาก ไฮดี้รู้ว่าคนที่นี่ดีกับเธอมาก เธอก็ไม่ทำให้ผิดหวังเรียนรู้การอ่านเขียนได้ ตอนนี้เธอสามารถทำหน้าที่เป็นเพื่อนอ่านหนังสือที่มีคุณสมบัติได้อย่างเป็นทางการ คืนหนึ่งในค่ำคืนที่ลึกซึ้ง แม่บ้านได้ยินเสียงจากประตูใหญ่ทันที ประตูใหญ่เปิดออกอย่างแปลกประหลาด แต่กลับไม่พบเงาของใครเลย ทุกคนเชื่อว่าบ้านหลังนี้มีผีหลอก เรื่องนี้ทำให้คุณพ่อของคลาร่าตกใจ คุณพ่อบอกให้ทุกคนอย่าตกใจ เขาจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ คืนวันถัดไป คุณพ่อเพื่อให้ทุกคนได้รับคำอธิบาย เขาพาเพื่อนมานั่งเฝ้าที่ห้องโถง แน่นอนว่าพวกเขาได้ยินเสียงจากประตูใหญ่ พวกเขาถือปืนเดินไปที่ประตูใหญ่ ผลปรากฏว่าเป็นไฮดี้ที่กำลังเดินละเมอ ไฮดี้กลางดึก เธอมาที่นี่คนเดียวทำไม อย่าจับเธอ ไม่สามารถปลุกคนที่เดินละเมอได้ พวกเขาตามไฮดี้กลับไปที่ห้อง เพื่อนพบว่าไฮดี้ตัวเย็นเฉียบ คุณพ่อไปที่ตู้เพื่อหยิบผ้าห่มให้ไฮดี้ เมื่อเปิดตู้เสื้อผ้าออกมามีขนมปังตกออกมาเป็นกอง ขนมปังเหล่านี้เป็นของที่ไฮดี้เก็บไว้ให้คุณย่าของปีเตอร์ หมอรอให้ไฮดี้ตื่นแล้วคุยกับเธอ หมอถามไฮดี้ว่าเธอฝันถึงอะไร ที่แท้ไฮดี้คิดถึงคุณปู่มากเกินไป เธอเดินละเมอไปที่ประตูทุกวันเพื่อหาคุณปู่ หมอแนะนำคุณพ่อให้ส่งไฮดี้กลับไป ไม่อย่างนั้นถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปจิตใจของไฮดี้อาจมีปัญหา ในตอนแรกคุณพ่อไม่ยอม เพราะเขาไม่อยากให้ลูกสาวของเขาไม่สบายใจ แต่คุณพ่อคิดนานเมื่อมองไปที่ภาพของภรรยา สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะส่งไฮดี้กลับไปหาคุณป้า ถึงแม้ว่ามันจะทำให้คลาร่ารู้สึกเศร้า จับผีนั้นได้หรือยัง บอกคุณพ่อให้เร็ว ขอเถอะ คลาร่า ผีนั้น เธอจริงๆแล้วก็คือไฮดี้ ไฮดี้ เธอรู้สึกทุกข์ใจ ดังนั้นเธอจึงออกไปเดินละเมอในตอนกลางคืน จะช่วยเธอได้อย่างไร ส่งเธอกลับบ้าน ไม่ได้เด็ดขาด คุณทำแบบนี้ไม่ได้ อย่าส่งเธอไป ถ้าเธอไปแล้วฉันจะทำยังไง ต้องให้ไฮดี้กลับบ้านถึงจะรักษาเธอได้ แต่ฉันแค่อยากให้เธออยู่ต่อ คลาร่า ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวอีกต่อไป คุณทำอะไรอยู่ คุณต้องใจเย็นลงเดี๋ยวนี้ คุณไปหาคุณปู่ของคุณสิ และปีเตอร์ด้วย พวกคุณไปกันเถอะ คุณพ่อบอกไฮดี้ว่าจะส่งเธอกลับไปหาคุณปู่วันนี้ ตอนที่จะไป ไฮดี้มาหาคลาร่าเพื่อบอกลา แต่คลาร่าปิดตัวเองอยู่ในห้องและร้องไห้ เธอไม่สามารถเผชิญหน้ากับการสูญเสียเพื่อน แม่บ้านช่วยไฮดี้บรรจุขนมปังนุ่มหนึ่งกล่อง ไฮดี้หยิบเหยี่ยวที่คุณปู่วางแกะสลักออกมา เธอขอให้คุณพ่อส่งให้คลาร่า แม่บ้านนำไฮดี้กลับไปที่หมู่บ้านด้วยตัวเอง ดูแลเด็กคนนี้ให้ดี ลาก่อน ไฮดี้มาถึงบ้านปีเตอร์พร้อมกับกระเป๋าเดินทาง เธอนำขนมปังนุ่มหนึ่งกล่องไปให้คุณย่ากิน ยังเตรียมไส้กรอกอร่อยให้ปีเตอร์ด้วย แล้วไฮดี้ก็วิ่งขึ้นเขาอย่างใจจดใจจ่อ คุณป้า
爷爷，是我。
ไฮดี้ ไฮดี้ใช้ชีวิตอย่างไร้กังวลกับคุณป้าทุกวันบนเขา เธอกลับมาใช้ชีวิตอย่างอิสระในการเลี้ยงแกะอีกครั้ง ชีวิตแบบนี้แหละที่ไฮดี้ต้องการ เมื่อถึงฤดูหนาว คุณป้าให้ไฮดี้ไปโรงเรียนได้ในฤดูหนาวด้วย พวกเขาได้อยู่ที่นั่น เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า ไฮดี้คิดถึงคลาร่ามาก เธอมักจะเขียนจดหมายถึงคลาร่า ทางคลาร่า ทุกครั้งที่คุณย่าได้รับจดหมายจะอ่านให้คลาร่าฟัง คลาร่าก็รู้สึกผิดเช่นกัน เธอเสียใจที่ไม่ได้บอกลาไฮดี้ในตอนนั้น คุณย่าไม่อยากให้คลาร่าเศร้าแบบนี้ต่อไป เธอพาคลาร่าไปที่เขาเพื่อหาไฮดี้ ไฮดี้กับปีเตอร์กำลังเลี้ยงแกะ เธอมองเห็นคลาร่าที่อยู่ไกลออกไปในทันที เธอดีใจและลากปีเตอร์วิ่งไปอย่างรวดเร็ว คลาร่า ไฮดี้ ไฮดี้ฉันคิดถึงคุณมากเลย ฉันก็คิดถึงคุณมากเช่นกัน คุณย่าก็มาที่นี่ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ไฮดี้ สวัสดีค่ะไฮดี้ที่รักของฉัน วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดของสองสาวน้อย คุณย่าตัดสินใจให้คลาร่าอยู่ที่นี่อีกไม่กี่วัน พวกเธอสองคนอาศัยอยู่ในกองฟางที่ห้องใต้หลังคา ไฮดี้ให้คลาร่าไม่ต้องใส่เสื้อผ้าหรูหราในที่นี่ เวลากินข้าวก็ไม่ต้องมีระเบียบมากมาย ตั้งแต่คลาร่ามาที่นี่ ไฮดี้ไม่ไปเลี้ยงแกะกับปีเตอร์อีกแล้ว ปีเตอร์รู้สึกหดหู่ใจมาก เขามองเห็นไฮดี้และคลาร่าเล่นสนุกกันทุกวัน เขารู้สึกอิจฉาและผลักเก้าอี้ล้อของคลาร่าลงจากเขา ไม่มีเก้าอี้ล้อ คลาร่าออกไปเล่นได้แค่พึ่งคุณปู่แบกเท่านั้น ฉันรู้ว่าเรื่องเก้าอี้ล้อเป็นฝีมือของคุณ หัวหน้าฝูงแพะ คนใจร้ายจะต้องได้รับผลกรรม ช่วยดูแลเด็กผู้หญิงสองคนนี้ให้ดีนะ จนกว่าฉันจะกลับมาในตอนกลางคืน ได้ยินหรือเปล่า คลาร่าเห็นภูเขาแอลสวยงามมาก ตอนนี้เธอลืมความกังวลทั้งหมดไปหมดสิ้น ขณะนั้นผีเสื้อได้ลงมาที่เท้าของเธอ เธอกำลังจะยื่นมือไปจับ ผีเสื้อบินหนีไปอย่างกระทันหัน
From love, I didn't need a pin. Was the trust,
คลาร่า
but it was all in vain. Time starts to pass before you know it.
ไฮดี้ตกใจที่เห็นคลาร่าทำได้ยืนขึ้น รีบวิ่งไปช่วยเธออย่างตื่นเต้น ปีเตอร์ที่ซ่อนอยู่ข้างๆก็รีบวิ่งมาช่วยเช่นกัน สู้ๆ เธอทำได้
With you, my heart melts into the ground, found something true. Everyone's looking round.
เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า ไฮดี้สนับสนุนคลาร่าให้ฝึกเดินต่อไป พริบตาเดียวสิบวันก็ผ่านไป คุณพ่อขึ้นเขาไปรับคลาร่ากลับบ้าน เขาบ่นว่าคุณแม่พาลูกสาวมาที่ที่ห่างไกลความเจริญแบบนี้ ขณะนั้นคลาร่าเดินออกมาเอง ฉันอยู่ที่นี่นะ
But they don't know that your
คลาร่า
heart's crippled by the wind that I keep on closing. You cut me
คลาร่า
I keep bleeding, I keep, keep bleeding.
แต่คุณเดินได้แล้ว
Keep bleeding,
你可以走路了。
Keep bleeding, love. Keep bleeding, I keep, keep.
กรุณาให้อภัยคุณพ่อ
爸爸， You cut me open, I
คุณเดินได้แล้ว คลาร่า เดินได้แล้ว ตอนที่จะไป คุณย่าให้ไฮดี้สมุดบันทึกเล่มหนึ่ง เธอให้ไฮดี้บันทึกทุกเรื่องที่มีความสุขและไม่สุข ให้บันทึกทั้งหมด ต้องเป็นตัวเองที่มีความสุข คลาร่าจะกลับแล้ว ไฮดี้กล่าวลาเพื่อนรักอย่างไม่อยากจาก ตั้งแต่นั้นมา ไฮดี้ใช้ชีวิตอย่างไร้กังวลกับคุณปู่ สิ่งที่เธอได้รับมากที่สุด คือมีเพื่อนที่ดีอย่างคลาร่าและปีเตอร์ และอีกสิ่งที่ได้รับคือเรียนรู้การเขียน เธอเขียนทุกสิ่งที่ดีงามลงไปทุกวัน ความหมายที่สำคัญที่สุดของชีวิตคือการมีความสุขในการใช้ชีวิต ไม่ว่าชีวิตจะลำบากแค่ไหน ความสุขคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
My heart melts into the ground, found something true. Everyone's looking round, thinking I'm going crazy.